สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับหลังจากที่ไปหาพ่ออ่อนมานะครับพ่ออ่อนบอกว่าอยู่ซอยนั้นซอยนี้ก็สืบมาเรื่อยๆนะครับจนมาเจอนะครับนกที่พ่ออ่อนบอกว่าหมานจริงๆนะครับออกวันไหนนะครับได้วันนั้นนะครับวันนี้ก็สมใจแล้วครับผมได้มาเห็นตัวตนแล้วนะครับเจ้าของก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้จะเรียกว่าอาจารย์เตเนาะ
ครับ
ครับชื่อว่าอาจารย์เตอันนี้บ้านอะไรครับบ้านโคกศรี
บ้านโคกศรีครับ ครับ ห้วยยางครับ
โคกศรีห้วยยาง
ครับ
นะครับเป็นอำเภอ
หนองแสง
หนองแสงนะครับจังหวัดอุดรธานี
ครับ ครับ
นะครับ นกตัวนี้เห็นพ่ออ่อนบอกว่าออกครั้งไหนได้ครั้งนั้นเลยครับ
แมนครับครับแหงบ่ได้ค่อยเอาไปต่อ
ครับ
ครับเพราะว่ามันบ่ค่อยได้อยู่บ้าน
อ๋อ
เอาไปก็ไปน้ำย่ามเฮ็ดเวียก
ครับ
ย่ามว่าง
เดี๋ยวผมถามก่อนว่านกตัวนี้ได้มายังไงครับต่อมาได้หรือว่า
ต่อมาได้ครับ
โอ้เป็นนกแถวนี้ใช่ไหมครับ
บ่อนกมาแต่โรงงานเพิ่นนะครับหลังโรงงานเกษตรผลเพิ่นนะครับ
โรงงาน
น้ำตาลไหมครับ
น้ำตาล อ๋อหลังโรงงานน้ำตาล
ครับ ครับ
กุมภาวา
ครับ
นะครับ เอามาเลี้ยงได้กี่ปีกี่วันมันขึ้นเร็วยังไงครับมันขันยังไหมหรือว่ายังไง
เอามาเลี้ยงได้6 เดือน
6 เดือน
ครับเอาไปต่อเลย
มันขึ้นมัน
มันขึ้นเลยครับ
เก่งเลยใช่ไหมครับขึ้นเลย
ครับ เอาไปต่อมื้อนั้นเลยครับ6 เดือน
ครับ
แล้วก็บ่ลงเด้ ครับ
ไปเรื่อยๆเลย
ครับ แต่ว่าก็เจ๊งอยู่แต่ว่าหมานี่หรอกแต่เลี้ยงมากกับหัวจะเห็นนี่แหละ
ครับ ครับ มีตัวเดียวที่แบบ
ครับ
พลาดน้อยที่สุด
ครับ
แทนที่จะแบบว่าพลาดเยอะเนาะส่วนมากเนาะถ้าเราไปต่อนกเขาเนี่ยส่วนมาก
ครับ ครับ
จะพลาดมากกว่าได้
ครับ
แต่ตัวเนี้ย
อันนี้ได้
ได้มากกว่าพลาดโอ้อย่างนี้มันก็ถือว่าหมานแล้ว
ครับ
นะครับมันเป็นนกเสียงอะไรครับผม
เสียงกลางครับ
นกเสียงกลาง
ครับ
กี่กุกครับ
กุกเดียว
นกหนึ่งกุก
ครับ
โอ้เฉลยร่วมเท่าไหร่นะครับนี่
ประมาณ30 ตัวครับ
30 กว่า
ครับ
ต่อมากี่ปีแล้วครับนี่หรือ
หัวแต่ต่อปีกายนี่ครับเด่นครับครับต่อปีกายครับ
โอ้ปีที่แล้ว โอ้โห30
สุดอันเที่ยก็เอาไปย่างว่างก็เอาไป ก็ได้อยู่
โอ้
มีแต่เอาไปเขาเจ้าลาบละเอาของมากิน
ครับ เห็นบอกว่าปากเขานี่ปากบนเขาตอนแรกเป็นยังไงนะครับ
ครับมันเป็นง้อคือห่วงสร้างนี่นะครับง้อลงมา
เป็นเฉพาะปากบนใช่ไหมครับ
ครับ
ปากล่างปกติ
แมนบัดนี้มันหักมันก็เลยดวงหวังสั่นครับ
หักกี่รอบแล้วครับเห็นอาจารย์เตบอกว่า
สอง นี่รอบที่สองมันครับ
2 รอบแล้ว
ครับ
ทีนี้รอบที่2
แต่ว่ารอบที่สองมันดุงมันหักไปจำพอครับ มันสิงอๆลงมาแล้ว
โอ้
ปีแรกมันก็หักน้อยๆมันก็ตองอลงมายาวกว่าเก่า
ครับ ครับ ครับ
บัดนี้มันเลยหักเข้าไปในครับ
ครับน่าจะหักเกิดจากการกระแทกอะไรอย่างนี้เนาะเรา
ครับมัน
ไม่อาจทราบได้
ครับบ่ค่อย
ครับไม่ได้สังเกต
มันก็สิ ซ่องน้ำมันในของอันนี้แหละครับ
อ๋อเป็นนกปากงวงช้างด้วยเอาง่ายๆ
ครับ
นะครับแต่ว่าผมดูตอนนี้รู้สึกว่าปากมันจะเหมือนมีก้อนอะไรใหญ่ๆขึ้นมาเนาะ
ครับ
โอ้โหครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ขออนุญาตเลยครับขออนุญาตดูตัวเลย
ครับ
นะครับเอาลงมาตั้ง พื้นนะครับ
ก็
เนี่ยครับยืนยันจากคุณพ่อนะครับนี่
อืม
เป็นไงคุณพ่อตัวนี้เป็นไง
หมานครับพวก
ยังไง
มันเกินนก
เกินนกเหรือพ่อ
ครับ มันเกินนก
โอ้พ่อก็ดูประจำเห็นประจำ
มันได้ไปเข้าเดี๋ยวก็ได้ไหม
โอ
มันให้ก็นกกลุ่มมันด้วย
้ <laughs> ได้เยอะกว่านกคุ้มใช่ไหมพ่อ
ไปเข้าเดี๋ยวก็ได้ไปเข้าเดี๋ยวก็ได้ไหม
ครับนี่คือการยืนยัน
หมานครับ
นะครับจากคุณพ่อนะครับ
นกเป็นคือว่าหมานครับ
เอาล่ะทีนี้ครับพี่น้องครับ มาดูหน่อยนะครับว่า
ผมเรียนนกเขา
มันแหงตัวน้อยตัวมันน้อยซื่อหรอก
โอ
ตัวมันน้อยแต่ว่าเฮ็ดดีครับ
้ ครับเป็นนกตัวเล็ก ครับเป็นนกคารมหรือนกโล่งครับ
นกอัน เขาล่มอยู่ครับ
อ๋อมีขัดมีนุนอยู่เนาะ
แม่น
นะพ่ออ่อนว่าเป็นนกโล่งว่าอย่างนั้นนะครับ
บ่มันมีขาดอยู่
โอ
เอาดีอยู่ยามมันนกป่าเข้ามา
้ ครับ
ตัวใดนั่นก็ บินออกคนแล้ว
โอ้แสดงว่าจัดจ้านอยู่ใช่ไหมครับนี่
เออครับ
โอ้ ครับครับครับนะขออนุญาตเปิดนิดนึงเนาะ
ครับเปิดแล้วครับ
ครับผม เปิดได้อยู่หรอกนะครับ อยากเห็นนะครับอยากเห็นนก ทีเด็ดนะครับ นะ นี่แหละ ครับมาดูครับมาดูปากครับพี่น้องครับผมนึกว่าเอาเหมือนคล้ายๆยางมะตอย
<laughs> มันนั่น ช่วงมันโป่งใหม่ๆมันสิอัน
ครับ
มันสิอ้อนบัดนี้มันตอดกินเม็ดเขามันเฮาเนี่ยมันเลยสิดุ้งควายดุ้งขึ้นดุ้งขึ้น
ครับครับ นกก็ไม่ได้ ตัวใหญ่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับนี่ เอ้าขนทำไมเป็นอย่างนั้นครับมันถ่ายขนหรือว่ายังไง
มันกำลังทายขนครับเดี๋ยวนี้
อ๋อไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะจริงๆเป็นปกติขนปกตินี่แหละ
ครับ แม่น เดี๋ยวนี้กำลังขนโลน
ครับ โอ้ดูครับเหมือนเอาก้อนยางมะตอยอะไรไปปั้นไว้ตรงปากบนน่ะเนาะ ครับ โอ้ นะครับนี่คุณพ่อยังพูดอยู่ข้างหลังเลยว่าไม่เคยเห็นนกหมานอะไรขนาดนี้ นะครับ ครับ ลายสนับปีก ก็ถี่ดีอยู่นะพี่น้องครับ
มันสิกินอันนี้บ่ได้ที่จริงมันสิบ่กินข้าวเด้นกตัวนี้
เอา
มันสิกินอันนี้หลายๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันกินบ่ได้คือจั่งใดบ่มันจั่งค่อยหันไปกินอันนั้น
ครับ อาจจะจิกไม่ได้หรือเปล่าเนาะอาจารย์
มันสิไหลออกจากปากมัน
ครับ เนี่ย
สังเกตเบิ่งแต่เก่ามันบ่กินเขาเนาะเขาใส่เตรียมปัวกันยา
ครับ มันเป็นมาได้กี่วันแล้วครับนี่ครับนกอาการแบบ
โดนเติบแล้วเดือนหนึงแล้วครับนี่เดือนกว่าๆ
ก็ยังเป็นก้อนแบบนี้อยู่
แม่น
ทีนี้จะยังไงนะอาจารย์เตบอกว่าจะเอาอะไรมาใส่นะคิดว่า
จะเอาสบายแล้วครับมาหาออก
โอ้ จะใช้ไอ้ตะไบเลยเหรอครับ
ครับ
อุ้ยมันสิออกของมันเอง
ได้เลยครับ
มันบ่แล้วครับก็สิลองเบิ่ง
ฮะ
บ่มันสิออกของมันเองดอก
ถ้าจะนั่นก็ต้องจับมาดูก่อนนะครับว่ามันยังไง
ครับ
อืม
ว่ามันเป็นก้อนที่ขึ้นมาใหม่หรือว่ายังไงนะครับผมก็ไม่เคยเห็นนะแบบนี้
ก็บ่เคยเห็นเด้แต่เก่ามันหักออกแล้วมันสิโป่ง
ครับ ใช่ครับมันก็หักมันก็ยังเหมือนเดิมเนาะ
มันก็เหมือนเดิมแต่ว่าหักรอบนี้มันหักเข้าไปจำมันนี่
อืม
ศพมันสิอยู่ซ้ำนี่ล่ะศพใต้กับศพเทิงมันสิหัก
เดี๋ยวมันก็ออก
ครับ
อยู่ซ้ำนี่มันหักจำครับ
เดี๋ยวมันก็ถอดของมันคือไก่
ครับ
แต่ว่า
เฮานี่ล่ะเห็นบ่ไก่เฮา
ก็เบิ่งมันไปก่อน
ครับเนาะ
คันมันบ่ถอด
แต่ว่า มันก็เหมือนยืดออกอยู่นะ
แม่น
ครับเป็นไปได้เป็นไปได้ครับ
บ่มันคือไก่เฮาตีเห็นบ่เขาเตะศพหลุดแม่นบ่
ครับ ครับ
มันจะคอยโป่งออกไปมันสิหลุดของมันเอง
อืม ครับเหมือนไก่เนาะอันนี้คือเทียบกับไก่
มันธรรมชาติของมันมันธรรมชาติของมันดอกมันสิ
ครับ
อันนั้นของมันเอง
อืมครับ
เห็นบ่คือไก่เฮาไปตีเขาเตะศพหลุดมันก็คอยโป่งออกมามัน
เส้นขนแมวเต็มเลยนะครับพี่น้อง
ถอดของมันเอง
เวลานกป่าเขามามันสิยื่นใส่เขานั่นมันสิตอดตุ่มตอดใส่เขา
นกตัวนี้ ครับ
นี่ล่ะมันสิ
นกประมาณกี่ปีแล้วครับนี่ตั้งแต่ได้มา
เอามาแต่ปลา3 ปีแล้วครับ
โอ้นก3 ปีแต่ว่าฝึกช่วงอายุ6
ครับ
เดือน
ครับ
คือมัน
หัวแต่เอาไปต่อปีกายนี่เลี้ยง ปีผ่านมาว่าหั่น
ได้ก็ได้โพด
ก็ได้สู้เที่ยอยู่เด้อครับ
เอาเดี๋ยวผม งงๆอยู่ครับว่า
ปีแรกกัน6 เดือนนั่นเที่ยวมาฝึกกันว่าเอาไปก็บ่ไปเลี้ยง
อ๋อเอาไปอยู่แต่ว่ายังไม่แบบว่าเป็นแบบว่า
ครับ เออครับ
ต่อทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนนกต่อ
แม่น แม่นปีกายนี่ไปหมดมื้อ
ครับ
ไปหมดมื้อเลย แล้วก็ไปดู
อ๋อเริ่มแล้วทีนี้เข้า 3 ปีนี่
ครับ แม่นปีกายนี่เราเข้า2
ครับ
ปีมัน
อ๋อ2 ปีครับ
แม่นปีที่ 3นี่หลังก็ต้องเข้า
เอ อ โอ้โห
ปีกาย บ่ได้บาจักมื้อนี่นกต่อมีตัวเดียวไปซุมื้อ
ครับ ครับ
<laughs> ตัวนี้
ได้ตลอด
แม่นกับได้2 มื้อก็ได้ตัวนึงไปจังซี่
ครับ อืม ครับครับ นี่แหละพี่น้องครับดูครับนกไม่ได้ตัวใหญ่นะครับนกตัวเล็กเลยแหละ
แต่ว่ามันเก่งมันจัดซื่อๆดอกมันเลยจั่งใดดอก
นะครับ ครับ เร็วด้วยใช่ไหมครับนกตัวนี้
แม่น
เร็วขัดพร้อม
มันมีขัดมีหนุนนำ
อืม นะครับ มันขันปกติไหมครับนี่
มัน ขันปกติอยู่
เสียงไม่หายไม่อะไรเนาะ
เสียงมันอยากฟ้าวๆจักหน่อย
ตั้งแต่เป็นอันนี้มา
แต่โสมันหักมันอยากออกืฟ้าวๆ
อ ม ครับเหมือนคนไม่มีฟันเนี่ยเนาะ
มันอยากเสียงแบบน้อยๆจักหน่อย
ไม่มีไอ้ที่กักลม ครับ
ฟ้าวๆ
คือเสียงลดลง โอ้โหแสดงว่ามีผลกับเสียง
มีผลกับเสียงเพราะมันสิออกจั่งใดของมันบ่ออกบ่เต็มที่เด้อยู่
ครับมีผลกับเสียงนะครับ ครับ นี่แหละพี่น้องครับ ก็ถือว่ามาดูอีกหนึ่งตัวนะครับพี่น้องครับ ดูครับสวยอยู่นกนะ ไม่ได้ขี้เหร่แล้วครับนก แต่ว่านกเป็นนกตัวเล็ก
มันนกตัวน้อย
ครับมีขัดล่างฝั่งนี้ฝั่งซ้าย นะครับ เอาโหได้ดูตัวนะครับทีนี้เอาอาจารย์ช่วย นั่นให้หน่อยครับ
อันนี้ออมไว้ย่านนกกระจอกมันเด้มาเจก
อันตราย ครับ อ๋อครับใช่ครับนกกระจอกเข้าเนาะ
กินเงี้ยมัน แม่น มันจะคลองผานี่ที่ใดบุหัก
ครับนี่แหละ
ตอนมันนั่น ซ่อง
เฉลยเขานี่ส่วนมาก จะเป็นเฉลยของนกตัวนี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์ตี
แม่นเป็นตัวเลขตัวนี้หมดแหละ แต่ว่าตัวนั้นเพิ่นใส่อิหยังมาใส่ด่างมาตัวนั้น
อ๋อครับ นกต่อตัวนี้อยู่ไหมครับนกที่ต่อได้ตัวเนี้ย หรือแบ่งไปแล้ว
บ่รู้ครับมันอยู่ล้านไฟดิดแหม
อ๋อ
อยู่ล้าน เดลอน
ลานนู้น
ครับเพิ่นละต่อได้เพิ่นแล้วไม่เลี้ยง
อ๋อ
ให้ขึ้นไว้นะเพิ่น
ครับ ถ้าเกิดจะเทียบครูนี่ฟังเสียงได้ไหมครับ
มันบ่คู่เด้
ฮะ เทียบก็ไม่ครู
แต่ว่า บ่มันบ่จากคู่
โอ
เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวจะคู่
้
<coughs> มันบ่ค่อยคู่เด้เพราะว่ามันออกมา
โอ้ เหลือพ่อ นกตัวนี้ไม่ค่อยคู
แม่นมันเทียบดูแหม
มันไปคู่ตัวน้ำขึ้น
ฮะ
น้ำแรงมันคู่
โอ้ ครูตอนกลางคืน
น้ำแรงมันคู่หรอ
ครับนี่เดี๋ยวมาดู
เนี่ยตัวนี้ได้สองตัว
อันนี้นกฝึกใช่ไหมครับ
ครับ
เฉลยตัวนี้ไหม
แม่น
โอ้โหเฉลยเป็นต่อแล้วนะครับ
<laughs> ต่อได้สองตัวแล้วนกตัวนี้
อ๋อ
เอาไปแอบ
เป็นนกฝึก
แม่น
ครับ
บ่ทันได้ฮอดขวบมันเด้ นกตัวนี้ประมาณ10 เดือน
อ๋อ10 เดือน
ครับ
เดี๋ยวเรา ฟังเสียงก่อนนะครับ แต่ว่ามันก็จิกอะไรได้อยู่เนาะชัดเจนเนาะ
แม่น แต่ว่ามันสิกินหัวอาหารบ่ค่อยได้ดอก
ครับ ครับ
สังเกตเบิ่งมันสิบ่บกเลยแหม
อืม
พอสุเที่ยวหัวอาหารไปนี่มันสิบกเขาสิบ่บกมันสิบ่กินเขาเด้
ครับ
เอามาเทียบกันถึงมันขันเดียว
ครับ
ตะกอนคู่
มันคู่แหม
อันนี้มันบ่ใครคู่
นกตัวมันบ่ค่อยคู่เด้คันบ่มีตัวเริ่ม แต่ว่ามีตัวเริ่มมันจังค่อยสิคู่
อ๋อ ครับ
นกเกิงเปียงคู่น้ำแรงนี่ว่า
อืม แล้วแต่ก่อนนี่เทียบครูไว้จันเตียแบบว่าที่ปากมันยังปกติ
คู่ไม่ แม่นคู่
อ๋อ ครับ
คู่อยู่แต่ว่ากันเทียบดูคัน มันหาวมากครับมันก็คู่ว่าแต่ว่าตั้งไว้ดิมันก็ขันอยู่แหม
อืม นะครับ เออ
กำลัง
เอาแล้วครับเอาแล้ว มัน ติดตรงที่กินอาหารนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
นะมันก็เลยไม่คูครับนก
มันนั่นบ่ค่อยอยากหาวตัวมันกินหัวอาหารบ่ได้เด้
ครับ
เดี๋ยวนี้
ครับไม่ได้ออกต่อเลยครับอาจารย์ตี
เอาไปว่าง3 มื้อว่างหัน
ปกติดีไหม
แม่นมันก็ขันอยู่แต่ว่ายังอยากเสียงฟ้าว
โอ
เสียงบ่คือแต่มันโสบ่ทันหัก
้ ครับ ครับโอ้โห
มันสิบ่ดังก้องนะ
ครับ เป็นนกตัวเล็กครับพี่น้องครับ หนึ่งกุกใช่ไหมครับ
ครับ หาลังเทียกะ
มีติดหลิวได้ไหม
เลี้ยวน้ำอยู่
อืม
เลี้ยวต้น
ครับ
หาลังเลี้ยวต้นทีละความสองความ
ครับ อืม ก็ไม่เป็นไรครับนกอาจจะ
ครับ
เรื่องอาหารการกินเขาอาจจะไม่แบบ
ครับ
ปกติเหมือนปากปกติเนาะ
แม่น
บางเหมือนคนนี่แหละครับเวลาเจ็บ
ครับ
แผลในปากหรืออะไรก็กินอาหารไม่อร่อย
มันเรียน มันก็สิกินมันสิจับเม็ดหัวอาหารบ่ได้ล่ะมันสิไหลออกจากปากมันนั่นล่ะ
ครับ อืม ครับแต่ว่าข้าวมันเม็ดใหญ่หน่อย
แม่นข้าวมันเม็ดใหญ่มันก็
นะครับ
สิพอกินได้
แล้วก็มีแบบเหมือนคายเหมือนอะไรเหมือน
ครับมันก็สิมาจับ
ขนน่ะนะครับมันก็กินง่าย โอ้โหแสดงว่ากิน พอประทังชีวิตเนาะยันเตโอ้ นะครับนี่แหละ
ปกติมันสิสีงามกว่านี้เด้ครับมันกินหัวอาหารได้
ใช่ครับใช่ครับ
มันสิขาวๆ
ครับ
สุกหมวกพุ่นเด้
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาดูอีกอยู่นะว่าปากมันจะหายไหม
ครับ ครับ
นะครับหลังจากเป็นอย่างนี้เผื่อมีนก อาจารย์บางท่านที่เป็นลักษณะนี้
แม่นครับ
แล้วเป็นอย่างนี้คือบางคนก็ปล่อยทิ้ง
ครับ
อย่างนี้เนาะก็ลองฝากอาจารย์ตีนี่วิเคราะห์ลองดูว่า
แต่ว่าเบิ่งมันอยู่นี่แหละครับ
มันจะหลุดไหมหรือมันจะยังไง
ว่ามันสิถอนบ่ถอน
ครับ
มันได้ถอนของมันอยู่ดอกมันนั่น
แต่ว่า
ครับ
ถอนของมันเอง
มันก็หัก สองเที่ยแล้วล่ะเที่ยแรกมันก็หักน้อยๆ
ครับ
มันก็ต่อมายาวโพดบัดนี้เที่ยสองบัดนี้มันก็หักมาในบัดนี้
ครับ ครับ
ยามมันตอดกินเหยื่อแล้วมันไปแทงยามมันเป็นอ่อนๆมาเนาะ
ครับครับครับ
สังเกตเบิ่งอะมันเลยดุ้งขึ้นค่อยดุ้งขึ้นค่อยดุ้งขึ้น
เอาดูลืมดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นเฉลยของตัวนี้
ครับ ครับ
มีกี่ตัวครับนกใหม่ตัวนี้
มีสองครับสามนี่สามตัวสี่ตัวสามตัว้
โอ ครับ
ซุมมันปล่อยซุมใดนั่น
ครับก็คือมันเยอะเกินแต่เนาะ
แม่นมันนั่น
ครับ
มันเด่นยามมื้อเช้าเลยปล่อย
ตัวนี้ได้สองพวกนั้นล่ะ
บ่ทันได้เอาไปต่ออยู่
อ๋อ
มันยังใหม่ๆบ่ทันได้หลายเดือน
อ๋อ
<laughs> มันยังมารุ่นซุมมื้อนี้
ครับ ครับตัวนี้ได้
ตัวนี้มันได้10 เดือนแล้ว
แต่ก็ยังไม่เร่งใช่ไหมครับ
แม่นเมื่อวานก็เอาไปอยู่
จะไปเร่งช่วงไหนทีนี้อายุเท่าไหร่ค่อยเร่งครับ
กับ ยามได้ไปยามว่างพุ่นแหล้วครับ
เนี่ยครับ
นกไหม
ตัวนี้ได้สองตัวแล้วนะครับเฉลย มาดูเฉลยของ
มันอยาก
มีชื่อไหมครับตัวนี้ยังไม่มีชื่อเนาะยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ครับ
นะครับ ครับ นี่แหละนะครับตัวนี้เสียงอะไรครับจันตี
เสียงจากออกใหญ่ๆ ตัวนี้ครับ
ไงนกตัวนี้เสียงไง
เสียงใหญ่นกตัวนี้
เสียงไงเสียงกว้างตัวนก
เสียงมันเหียกม่วนอยู่แต่ว่ายังขันโยนบ่ม่วนหรอก แต่ว่าเฮ็ดดี
ครับ
มันเป็นนกคารมกันล่ะตัวนั้น
ครับ
ขันเศร้าหันแมวหันเสียงขันเลย
มันจะแค่
ครับ
ต่อมา
ก็
ฟังเลยตัวนี้
บ่ทันได้ฮอดขวบมันอยู่ก็เลยเอามันออกไปมันส่ง
ครับเนี่ย ตัวครับดูตัวตนนะครับ สีจะออก ตูดจะเหลืองๆเนาะจาน
มันนั่นข้ามดากมันเหลียงครึ่งๆพุ่นเด้แดงพุ่นเด้ ทั้งมองข้ามดากมัน
ครับครับ
นกตัวเนี้ย แต่ว่าแห่งตัวน้อย
ครับ ฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับจันเตที่
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ให้ชมนกนะครับถือว่าตัวเด็ดแหละนะครับทั้งพ่อตรงนี้ก็ยืนยันแล้วก็
ครับ ครับ
พ่ออ่อนนะครับก็เห็นผลงานอยู่นะครับตรงนี้ก็ต้องขอบคุณท่านเช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอย่างเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งมาทราบข้อมูลใครสำหรับผมจันเตไปก่อนครับจันเตสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ <chuckles>